ซอมีฝูงชนมากมาย
ช้าๆพูดให้เสียงมันได้ยินหมดเลยช้าไม่ต้องรีบ
เข้ามาชมคอนเสิร์ตกันอย่างมากมาย มีเด็กดีสองคน
เด็กดีสองคนโอ้โหนี่เด็กดีนะนี่ นี่เด็กดีนะครับ โอ้ยจับมือผอ.ไปเนี่ย เด็กดี
แน่นอนครับ ต้องมีขี้เหล้าประจำคอนเสิร์ต
อ้าวขี้เหล้าประจำคอนเสิร์ตโอ้ยบางนี่ขี้เหล้าตัวนี้นะโอ้ย จังแม่นคือ ผู้ใดล่ะผู้ปกครองมาเบิ่งบ่ จังแม่นแสดงคือแต่ เอ้ย มีหากอีกตั้งหาก ห้ามองใดมาหากมาหากใส่หนาประธานนี่แหละเนาะ ใส่ไหมไม่หากใส่ไหม หากใส่ไหม
ว้า
ไม่เหม็นพอดี เอาต่อ
รวมทั้งกำนันแหนบทองแห่งหมู่บ้านหนองใน
โอ้ กำนันแหนบทองป๊าด หมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านหนองใน โอ้เป็นตะไปอยู่น้ำเถอะเนาะ จับมือผอ.พูดอ่ะโอ้ยนิสัย เอาไปรุดกำนันแหนบทอง ไป
และขาดไม่ได้คือสิ่งนี้สองสาวแห่งโคกหนองในของเรานั่นก็คือน้องบึงสี
น้องเมืองศรีโอ้สองสาวใหญ่
ผู้ชาย นั่งด้วยได้ไหมคะ มานั่งกับได้ก็ได้ยี่หลา
และน้องลิชชี่
โอ๊ย
และก็มีอดีตภารโรงเก่าก็มาชมคอนเสิร์ตด้วย
นั่งด้วยได้ไหมคะ มานั่งกับอ้ายก็ได้อีหล่ะ
อ้าวพาลงในอดีตพาลงไปออก
นับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน
ดูน้ำดิ พ่อค้ายังไม่ได้ออก ประกาศ และในงานคอนเสิร์ตก็มีพ่อค้าปลาหมึกนะครับมาจำหน่ายนะครับ ซื้อปลาหมึกจ่ายตังค์เขาแน่
ปลาหมึกไหมครับ ปลาหมึกปะครับ
เอาให้ผู้ใหญ่สองไม้ ไม้ละกี่บาท
ไม้ละ10 บาท
เอาสองไม้ จ่าย10 บาทพอบ่
บ่พอเอาไปไม้เดียว
นับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านครับกบ ครับพบกับ พี่ท็อปมอซอ
สวัสดีครับ
เจ้าเสียงไปใส่เดิน ใด ไปคุณลงทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าเสียงไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันบอกว่า ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนละผู้แก้มอ่อนๆผู้ซ่อนไปนอตอนย้อนสะอ่อนเจ้าได้ละห่างจาก มาแต่นางว่ามีแฟนแล้วบ่แนมเห็นตั้งแต่สองเข้าตอนใจโยนไอโยนใจโยนไอโยนทนได้บ่นอบ่แม่นมันแล้วบ่ โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน สันดอกว่า ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนและผู้แก้มอ่อนๆผู้ซ่อนไผนอมีไปละเงินคำกำแก้วหน้าพินแค้นแอวกำไลใส่คอว่าควายอยากใจใส่ถุงพอแค่เจ้าประสงค์บอกมาก็พอเขาบอกฝ่าบ่ได้แต่เดือนกับดาวชีวิตอุทิศให้เจ้าแค่ได้ตุ้มผ้า นอนกอดกับโอ โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินนงพงใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน
หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านโดยทิ้งขยะไว้เต็มสนาม
วันนี้สนุกกันไหมครับ ครั้งหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ
หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านโดยทิ้งขยะไว้เต็มสนาม
ไม่ไงไหวบ่
ไม่ไหว
ไปไปไปครับ
ไปเราไปหาผู้ชายต่อกัน ปะปะ
และภารโรงก็ได้มาเห็น
โอ้ยกินแล้วไม่รู้จะเก็บครูบาอาจารย์ไม่สอนหรือไงเนี่ย เว้ยสงสารคนคนนั้นเนาะ เราไปช่วยแกดีไหม เออไป
เด็กดีสองคนก็มาทำหน้าที่ บักขายปลาหมึกไปใส่คือบ่เก็บนะ
ดีเลยสิได้ศาสตร์ไว้
ไปแม่พ่อค้าปลาหมึกไปซอยเขาเก็บ
หลังจากนั้นเด็กดีและภารโรงก็ช่วยกันเก็บขยะจนสถานที่สะอาดเรียบร้อย อยากจะฝากข้อคิดดีๆไว้ ถ้าโลกร้อนจะทำให้โลกไม่น่าอยู่และสกปรก ขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
อ้าวขอให้ฝากว่ารักความสะอาดความสะอาดนะครับปรบมือให้กับผู้แสดง